<laughs> เป่ามนต์คาถา
หนึ่ง สอง
โอ้ อึ๊บโอ้ ชิตาได้อีกแล้ว <laughs> สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะวันนี้ยังไม่ได้ออกไปเลยข้างนอกพอดี มันยังมีแดดอยู่ก็เลยกลัวเด็กๆร้อนนะคะก็เลยพาเล่นอยู่ข้างในก่อน
เอาเมื่อได้เด้อหนึ่งสอง
โยนลูกบอลนี่
เอา
<laughs> จับจังหวะได้แล้วนะชิตาเนาะ เฮ้ยบ่พลาดหรอกบ่พลาดหรอกชิตาว่าพลาดแล้วใช่ไหมคะหนูไม่พลาดแล้วค่ะ จังหวะนี้อ่ะหนูได้แน่นอนใช่ไหมคะไปเอาไปให้พ่อไป <laughs>
เอาเมื่อเอาใหม่นะหนึ่งสอง
หนึ่งสอง <laughs> ชิตาได้มาจะดิชิตาหมานอ่ะ เดี๋ยวลูกบอลไอ้สวมสวม อย่าเผล
เอามา วางลง
อว่าได้เลย
วางลง
โยนบอลนะคะหนึ่ง
เอาถอยถอยถอย
<laughs> ตัง เออ มากหลายเรื่องเล่นอ่ะ
นะ
ขอให้บอก
วางลง วางลง เอาวางใกล้ๆนี่มา วางไกลมา นี่วางนี่นี่
<laughs>
ใกล้ๆนี่ เอา
ยังห่วงอยู่ อย่าชิตาหยาด
ไป เอา
<laughs> มา
ตะคุบเป็นไงวะ นะเป็นตะคุบเป็นไงวะบ่ได้วะ
แต่คุมให้ชิตาได้เนาะ แบ่งปันแบ่งปัน แบ่งปันกันฮะ <laughs> แบ่งปันกันใช่ไหมคะลูก
นี่ไหม
ไปให้พ่อแล้ว <laughs> ไปเบี้ยงหนาหนีแล้ว
ขึ้นหลังคานะขึ้นหลังคานะ
โยนลังคาโอ้ป่ะ
โอ้ยตก
อ้าว
มา
อ้าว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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
แบ่งปันกันลูกแบ่งปันกัน
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเอามือมา เอาไปนี่หลังคาอีกรอบ
ตึง <laughs> เอ้ยหนูมาอ้วงจังเลยอ่ะ แค่นี้ก็สนุกได้เอาตังตังนี่
นี่ เอาไป
รอลุ้นรอลุ้น ตึง
โอ้ย เดี๋ยวมือ
ท่าเท่ๆต้องรอชิต้าเลยนะเนี่ยท่าเท่อะ ชิต้าทำท่าเท่ๆให้ แต่พี่เมอร์ดันสวบเลย
เอาบอลนะ เอาบอลมา
สวบเอาสวบเอา
มา มา โอเค ไปเด้อ อย่างนี้โยนสูงนะไปเตรียมตัวเตรียมตัว
<laughs> ต๋อง
โอ้
โอ้ยชิตาคนสวยมันนี่มันก็ดูลูก <laughs> นี่เอา
มานี่มานี่
เออ
มานี่ มา
<laughs> เธอ
มาใกล้ๆเอามาใกล้ๆมือ เอามาใกล้ๆ ข้ามมา ข้ามมาข้ามมา ข้ามบอลมา โอ้ย
<laughs> จริงจังกับการเล่นมากเลยเสมอ เนาะ ลูกหน่อยเหรอลูกหน่อยมันบ่ค่อยอั่น
มา
ลูกหน่อยมันบ่ค่อยแบบเด้งนะ หนึ่งสอง โอ้โอ้โอ้ เล่นไหมลูก
ไม่ได้เลย
เมื่อยไปด้วยนี่ บ่มีคำว่าเมื่อยดอกกับมือนี่
ไปแล้วค่ะ
ตึง
ได้แล้วไป
ท่าสวยนะครับต้องสโลว์
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
หนี <laughs> ท่าสวยเนาะท่างับนี่สวยมากเลยชีต้าคนสวยเนี่ยจมูกฟูฟิตฟูฟิตโฟไฟ
อย่างนี้มา
เอาให้พ่อไหมเอาให้พ่อกันเลยเอาแล้ว อาจจะได้เล่นใหม่ไงคะ
นะ
<laughs> เบี้ยงหนานี้แล้ววะ ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกจะได้เล่นไง ไปเอาให้พ่อแล้ว <laughs> เอาไหมเอาเลยเอามาให้แม่คันเนอะเอาเห็นบ่
ไปข้ามไหม เอาได้อยู่แล้วล่ะใช่ไหมเอาได้อยู่แล้วเอาได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
อ๋อหนูเก่งหนูเก่งหนูพากันเก่งมากเลยสลับกันเล่นนะหนูอ่ะหนึ่งสอง
เอา หนึ่งสอง น่าเห็นไหม
นี่เห็นปะ หนูก็ได้เห็นบ่ เหมื่อว้าวุ่นแล้ว <laughs> เหมื่อว้าวุ่นแล้วไปแล้ว เออบุญนะอวดกันนะบัดนี้
มานี่มามานี่มาได้
นะ เชิดหน้าประสัน
นี่มา
ได้ละเบิดทะเลโลด เชิดหน้าใส่โลดเว
เนี่ย้
ย ผู้สวยอ่ะ <laughs> มัน ไม่อยากให้พ่อได้เนาะ
นะ
เอาไปแล้ว เออ ปัง ตังโอ้ ไม่ธรรมดาอือหือไม่ธรรมดา จ้า โอ้ โอ้ ชัมเมอร์ได้ว่าชัมเมอร์
เอาวางลง
โอ้ยเล่นเมื่อยแล้วล่ะว่าต้องออกไปข้างนอกดอกหวะ
เอา
โอ้ เอาสลับกันสลับกัน นี่เขียวโชว์เขียวโชว์ยำยำยำโชว์เลยอ่ะให้มันได้หู เมื่อกระเทกันนะ
ไป
ฮึบ ป๋อง โอ้ยเมื่อกับบ่เบิงเลยเนาะลูกว่ามัน จังไหนสิเอาให้ได้โหลด
ฮะวางลง
โหเมื่อแบบแรงเยอะนะคะ
ได้
เมื่อแรงเยอะว้ายเท่เลยอ่ะชิต้า ซัมเมอร์แรงเยอะแรงไม่ตกนะคะพลังเหลือๆเลย แต่ชิต้าไม่ไหวละชิต้าอาเพลียละ <laughs> อีกลูกหนึ่งเนี่ยลูกเอาลูกเหลืองนั่นก็ได้ไปพี่เมอร์ไป มันเบาเนาะมันกับบ่เด้งเนาะ อีกลูกหนึ่งลูกใหญ่ไปทางไหน เหมือนว่ามันอยู่ฝั่งนั้นปะ หรือว่าบ่ได้เอาออกมาจากคอกวะ ไปเอากับชิต้าปะ พี่ๆคะฝากดูซัมเมอร์กระโดดด้วยนะซัมเมอร์ก็เท่เหมือนกันนะ ฝากติดตามรับชมคลิปด้วยค่ะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะดูคลิปชิต้ากับซัมเมอร์เยอะๆค่ะ ไปแล้วนะ ยัง ไปแล้วเบิร์เทเลอร์ไปแล้ววันนี้สายตูดอะ